เพราะว่าที่นี่ต้นไม้เยอะมาก แต่ละสายพันธุ์นี่นะครับเข้า ร่มรื่นจริงๆนะครับ ถ้ามาที่ชุมชนบ้านไม้งามจังหวัดตากแบบนี้ หรือถ้าเกิด สนใจอยากจะมาเที่ยวนะครับ
เปิดไฟมาหมากไว้นะ
สามารถโทรติดต่อไปได้ที่สำนักงานอบท4จังหวัดสุโขทัย
อ้าวอู้ยังไม่ได้ดับรถเหรอ
แล้วก็จะได้ความกระจ่างนะครับ
ไปดูเห็นพี่เขาบอกว่าเปิดไฟ
เอาเชิญครับเชิญครับ
จุดหนึ่งรอตรงลานกลางแล้วเดี๋ยวเรานำเฉพาะแค่นี้ไปก่อน
เอาเชิญมารับฟังก่อนครับ
โอเคค่ะ
เอาเลยครับเริ่มครับ
ค่ะเริ่มเลยค่ะ
นายกเลย เอามาเรียกนายกมานี่
ได้ได้อ่ะ
นายกแกมาถึงแล้วเหรอ
เขาไปอยู่นู่นแล้วไม่เป็นไรเอาตรงนี้แล้วก็เอาเฉพาะคณะนี้ตามเข้าไปเลยค่ะ
อ้าว
เพราะมันเปิดสองทางเนาะมันก็เลยงง
เมื่อกี้ให้ผมแซงไหมผมให้ผมแซง
เอา
ผมคันสุดท้ายอ่ะ
เดี๋ยว
ค่ะทุกท่านคะ
แวะตรง
โอเคมีเท่าไหร่มา
เดี๋ยวเขาจะนำชมแล้วนะคะ
เข้ามา
ผมเห็นแล้วเห็นในกระจกแกเลี้ยวออก
เข้ามาเนี่ยครับเข้ามา เอามีเท่าไหร่เข้ามาแอมไปนั่งรวมกลุ่มก่อนเดี๋ยวขอภาพนี้
ค่ะ ค่ะ เชิญนะคะตรงนี้จะมีพื้นที่ทั้งหมด9ไร่ ค่ะเชิญค่ะ
ไปครับเชิญครับเชิญครับ
ถึง1 กิโลเนาะ พออยู่กับต้นไม้แล้วอากาศแตกต่างกับเมื่อวานเลยค่ะ ไปวิ่งกับก๊อกเหงื่อ
ให้น้องพอให้น้องๆก็เตรียม
มารวมกันเลยครับเชิญครับ ป้ายอยู่ไหนครับป้าย เอามาเปล่าครับ
ฮัลโหลครับไอ้ผมครับผมว่าดีแจก
อบท
ค่ะ
เชิญครับเชิญไป
เล่าว่าเขาใช้เวลาปลูก 18 ปีนะคะ สวนพื้นที่ทั้งหมด 9 ไร่นะคะการทำของแกก็คือการนำใบไม้มาแปะมาทำกระบวนการวิธีเพื่อจะย้อมลงบนผ้าให้มันติดเป็นลายเราจะไปเห็นผลิตภัณฑ์ด้านหน้า
ใคร พี่รางวัลสันเพชร ใครเปลี่ยนที่ต้องรู้จักก่อน พี่รางวัลสันเพชร
นะคะแต่ทีนี้กระบวนการจริงๆถ้าจะได้แบบที่แกผลิตขายเนี่ยใช้เวลานานแล้วก็
อะไรวะ จังหวัดแพร่
วันเดียวไม่ได้แต่ถ้าให้สวยงามแบบนั้นต้องใช้เวลาเกือบ4 วัน
เฮ้ย
วันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงกระบวนการแกะก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวให้คุณโกเนี่ยจะเป็นผู้นำชมเล่าเรื่องทั้งหมดแล้วก็จุดต่อไปที่เราจะไปทำกิจกรรมในวันนี้ก็คือการทำแยมจากมันเบอรี่แล้วราดบนไอศครีมให้เราทานกันเลยที่ไร่ของคุณโกนะคะที่ไร่บ้านไร่ไอระมุนนะคะเจ้าของบ้านไร่มาเองเลยค่ะแนะนำกับพี่สื่อได้เลยค่ะ17
โกดำดิโกดำโกดำรู้ป่ะ ถามโกดำอ่ะ จังหวัดแพร่น่าจะมากับภูมิไม่รู้อ่ะ ใครวะ โก ของพี่โลอ่ะของพี่โลมียังให้เขายัง
อากาศ
จังหวัดค่ะ
ไม่
นะครับนะ
เสร็จให้เขายัง
ก็ขอสวัสดีครับครับ
ครับ
ขอวันนี้ผมแนะนำตัวกันนะครับผมชื่อสัญญาทาปีนะครับชื่อเล่นชื่อโกนะครับวันนี้เป็นตัวแทนของชุมชนบ้านแม่งามนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้ามาสู่ตำบลแม่งามนะครับแล้วก็จุดแรกที่เราอยู่ตรงนี้ครับคือ บ้านไร่แม่งามนะครับของอาจารย์ที่วพรพิมพิสุทธิ์กับอาจารย์บวรประพฤติดีนะครับ ตรงนี้พื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยมีบริเวณ9ไร่ครับ